โอ๊ย โอ๊ย
ท่านผบ.ใจเย็นสิครับ ที่นี่สำนักงานอัยการนะครับ ไม่ใช่ที่ทำงานของท่าน
นี่เป็นยุคไหนกันแล้วครับแต่มาทำป่าเถื่อนแบบ30 ปีที่แล้วมันไม่ได้นะครับ
แขมยังไงบ้าง
ก็นิดหน่อยครับ ดีนะครับที่พี่มาเห็นเนี่ย จะได้ไปเป็นพยานให้ผมเดี๋ยวผมจะฟ้องท่านผบ.กลับด้วยครับ
ตามมาตรา 157 เจ้าพนักงานละเว้นหรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้ใดผู้หนึ่ง ต้องระวังโทษตั้งแต่1 ปีถึง10 ปี เชิญครับ ท่านผบ.
อะไรครับนี่มันอะไรกันครับพี่ นี่มันอะไรครับพี่ พี่ครับ